안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ กลับมาอัปเดตเรื่องราวความปังของลิซ่ากันอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยปังแบบโคตรจะปังและเชื่อว่าทุกคนรอความปังนี้ของลิซ่ามาอย่างยาวนาน ล่าสุดนี้นะครับทำได้แล้ว Blink ทุกคนลินลี่ทุกคนทั่วโลกเลย ช่วยกันนะครับสตรีมเพลง Money ให้กับลิซ่ามาอย่างยาวนานเลยทีเดียว และหลังๆมานี่คือแบบฮึกเหิมกันสุดๆ เรียกได้ว่าบ้าคลั่งมากๆเลยนะครับเพื่อที่จะนำสถิตินี้เนี่ยมาให้ลิซ่าให้ได้ และในที่สุดตอนนี้เราก็ทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน Money ของลิซ่านั้นเนี่ยมียอดสตรีมทะลุ 1,000 ล้านครั้งบน Spotify ไปเรียบร้อยแล้ว ยอดนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่ใครเนี่ยจะทำได้ทุกคนด้วย แต่ว่าลิซ่านั้นทำได้แล้วในตอนนี้นะครับทำให้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินเดี่ยวจาก K-pop คนแรกเลยในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถจะสร้างยอดสตรีม 1 เพลงทะลุ 1,000 ล้านบน Spotify ครั้งนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับทุกคนไม่ได้เป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรก เพราะว่าลิซ่าเนี่ยเป็นทั้งศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกของ K-pop แล้วก็เป็นศิลปินเดี่ยวของ K-pop นะครับคนแรกเลยที่สามารถทำได้ควบ 2 ตำแหน่งนะครับมงลงสายสะพายลง นี่คือความปังของลิซ่าที่ได้จาก Money ในครั้งนี้กับ Money 1 billion streaming บน Spotify นั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยแฟนๆ คือดีใจกันมากๆ แล้วรอได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวสื่อเนี่ยจะรุมแบบบุ้ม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 เลยทีเดียว สถิติใหม่ต้องมา Guinness World Record อีกอันหนึ่งของลิซ่ามาแล้วแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอได้เลย First K-pop Solo แล้วก็ First Female K-pop นะครับ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับทุกคนข่าวดีไม่ได้มาเพียง 1 แต่มา 2 นะครับแพ็กเกจคู่กันแบบ double ความปังของลิซ่าเลย Money บน Spotify ทะลุ 1,000 ล้านสตรีม นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี Money นะครับคลิปเต้นใน YouTube ก็ทะลุ 900 ล้านมาแล้วเช่นเดียวกัน 900 ล้านวิวก็ไม่ได้มาง่ายๆเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ MV เป็นเพียงแค่ Exclusive Performance Video แต่ว่ายอดเนี่ยปังเกินต้านเลย ล่าสุดในตอนนี้ทะลุ 900 ล้านมาได้เป็นที่เรียบร้อย อยู่ในอันดับที่ 2 ของวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดจากศิลปินเดี่ยว K-pop นะครับที่เปิดตัวมาในปี 2021 ลิซ่าเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 2 กับ Money Exclusive Performance Video เรียกได้ว่ายืนอยู่top 3 ท่ามกลาง MV สุดปังเลยนะครับ แต่คลิปเต้นคลิปนี้คือเปรี้ยวมาก เข้ามาอยู่ในอันดับที่ 2 ได้เลย และอันดับที่ 3 ก็เป็น MV LALISA ของลิซ่าด้วยที่มียอดวิวนะครับอยู่ที่ 653 ล้านนั่นเอง บอกเลยว่างานนี้ลิซ่าทุบแหลกนะครับ แตกแตนหมดไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม YouTube หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดปังระดับโลกอย่าง Spotify ลิซ่าเหมาหมดนะครับ เอาไปเลยทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นยอดวิวหรือว่ายอดสตรีมเองก็ตาม เพลงน้อยแต่ปังมาก ใครที่ชอบทั้ง Money นะครับ แล้วก็ลาลิสาอย่าลืมฟังกันต่อดูกันต่อ เพราะว่าเราจะต้องเก็บสถิติต่อไปเรื่อยๆ 1,000 ล้านมาแล้วก็ต้องไปต่อที่ 2,000 ล้านนะครับ และที่สำคัญเลยยอดวิวนะครับของ Money คลิปเต้นใน YouTube เนี่ย 1,000 ล้านวิวจะต้องมาในเร็วๆนี้แล้ว ภายในปีนี้ได้ยิ่งดีเลยนะครับ ดังนั้นไปกันต่อไม่หยุดไม่หย่อนใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เชื่อว่าทุกคนจะต้องเป็นหนึ่งในสถิตินี้ของลิซ่าแน่นอน มาร่วมแสดงความยินดีให้กับลิซ่าแล้วก็ MONEY กันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.